รู้แล้วอาชีพใหม่ บิ๊กเอ็ม ทำอะไร หลังช่องดังปลดฟ้าผ่า ล่าสุดมีงานแล้ว กลายเป็นข่าวใหญ่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อทางช่องเจ็ดสีนั้นได้โพสต์ประกาศปลดฟ้าผ่า นักแสดงดัง บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ และในเวลาต่อมา บิ๊กเอ็ม นั้นก็ไม่ปล่อยให้รอนาน ประกาศข่าวดีกลางโซเชียล โดยเขานั้นก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า กลับมาแล้วนะทุกคน การเริ่มต้นใหม่เริ่มแล้วตอนนี้ ท่ามกลางแฟนๆที่ลุ้นว่าข่าวดีนั้นคืออะไร แล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอาชีพใหม่ของ บิ๊กเอ็ม หลังโดนช่องดังปลดฟ้าผ่า ล่าสุดมีงานร้องเพลงแล้ว โดยหลายคนคงทราบกันดีว่า บิ๊กเอ็ม นั้นร้องเพลงโชว์อยู่บ่อยๆ ล่าสุดได้โพสต์ข้อความระบุว่า สิบเก้า มีนาคมนี้ เจอกันที่สบายดีเฟส แคลิฟอร์เนีย ยู เอส เอ นะครับซึ่งครั้งนี้ บิ๊กเอ็ม นั้นได้รับเลือกให้ขึ้นแสดงโชว์ในงานมหกรรมดนตรีคอนเสิร์ตสบายดีเฟสติวัล สองพันยี่สิบสาม ที่แคลิฟอร์เนีย ยู เอส เอ รวมกับศิลปินทั้งไทยและหลากหลายประเทศ แต่เขานั้นเป็นเพียงนักแสดงชาวไทยเพียงคนเดียวที่ได้ขึ้นไปโชว์บนเวทีนี้อีกด้วย